สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ของครูแมวเหมียวทักทายตอนเช้าๆก่อนไปทำงานตอนนี้อยู่หลังบ้านได้เห็นผักสวนครัว มีต้นมะฮุ่งก็เป็นดอกเต็มอยู่เป็นดอกตัวผู้นะคะก็มีเรื่องราวดีๆมาเว้าสู่กันฟังเพื่อพ่อได้เป็นหยังก็กำลังใจสำหรับคนทำงานก็คืออย่างละเห็นภาพแห่งความน่ารักที่ทางอุ๋งอิ๋งทางบอสโจเว้าถึงศิลปินที่เพิ่นอ่าเห็นนี่ก็ที่เพิ่นดังเพิ่นปังเข้ามาในวงนะคะอย่างอุ๋งอิ๋งนี่ก็เป็นตัวอย่างที่ดีแล้วเข้ามาผ่านดราม่าผ่านทุกสิ่งทุกอย่างมาได้อย่างสวยสดงดงามจนกระทั่งเป็นคนมีตังทุกมื้อนี้แล้วก็นอกจากมีตังแล้วก็คือเป็นคนดังที่หลายๆคนมาเป็นไอดอลไอดอลในที่นี้ก็คือหมายถึงรวมทั้งน้องฮักแพงที่อุ๋งอิ๋งเว้าถึงนะคะก็ดีใจนำเพิ่นได้ว่าเด็กน้อยสองคนตะกี้สมัยกี้จะมีอ่า เอฟ ซี อุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี ฮักแพงที่เพิ่นหยังก็ต่อว่าให้กันอยู่แบบนี้นะคะแต่ว่ามันทุกเข้าเฮาเป็นคุณครูก็เป็น เอฟ ซี ของทั้งสองฝ่ายค่ะให้กำลังใจทั้งสองคนมาโดยตลอดก็บ่ได้ถือว่าเพิ่นบ่ได้ถือกันบ่ได้อิหยังเนาะแต่มันก็เป็นความฮักความชอบที่ตัวศิลปินแต่พ่อแม่ของเพิ่นก็เรื่องของเพิ่นเห็นอุ๋งอิ๋งเว้าถึงฮักแพงว่าเป็นคนที่มีความอดทนสูงอู้ยก็ดีใจนำเพิ่นว่าเอื้อยก็ได้แยงเบิ่งน้องแล้วก็ให้ขวัญถุงมันว่าแบะแจกติปแจกหยังกันก็ได้เห็นถือชูเงินแบงค์ร้อยอยู่ ก็ถือว่าเป็นภาพแห่งความดีงามความประทับใจบอสโจเว้าถึงอุ๋งอิ๋งเว้าถึงฮักแพงเว้าถึงมานะที่พ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี เพิ่นน่ารักก็ถือว่าเป็น ความรู้สึกที่ดีที่เราเป็น เอฟ ซี นำกันเพราะว่าการจะการที่จะมาเป็นศิลปินที่มีคนฮักคนแพงหลายๆแบบนี้ก็เพราะว่าตัวศิลปินต้องน่ารักแล้วก็ต้องมีความอดทนสูงมีความมุ่งมั่นมีความมานะในการที่จะพัฒนาเจ้าของเพราะฉะนั้นดีใจที่ฮักแพง อ่าที่ ที่มาถึงจุดจุดนี้ได้นะคะมีอุ๋งอิ๋งมาเว้ามามาเว้าถึงมาถามข่าวถามคราวเล่นนำกันเดี๋ยวนี้อุ๋งอิ๋งก็น่ารักเด้ไปอุ้มน้องออแกนบ่ลูกชายของ <laughs> ของน้องมานะอุ้มเบิดวงผู้ใดเห็นก็เป็นตาแพงเนาะมันก็คือเด็กน้อยอีหลีนะเจ้าหน่อยก็ต้องมีลูกเจ้าของให้นี่อุ้มฮอนกันอยู่โอ้ยน่ารักน่ารักถือว่า เฮาเห็นความสามัคคีกลมเกลียวกันในวงแล้วก็ในฤดูกาลที่จะถึงเนี่ย ต้องม่วนต้องม่วนแน่นอนเพราะศิลปินเพิ่นไปในทางเดียวกันพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ก็ต้องเห็นความน่ารักของศิลปินเพิ่นคือกันได้เฮาจั่งสิได้เห็นภาพน่ารักแบบนั้น อ่าผลงานที่ปรากฏบนเวทีถ้าเกิดเฮาอารมณ์ดีเห็นบ่เฮามีอารมณ์ดีจิตใจที่ดีเฮาก็สิเห็นความน่ารักตรง อ่าด้านหน้าเวทีมีความสุขสนุกสนานผู้ใดไปเบิ่งแม่นบ่ไปเชียร์เห็นอุ๋งอิ๋งออกมาเฮาก็ต้องได้เชียร์อุ๋งอิ๋งอ่าเห็นฮักแพงออกมาเฮาก็ได้เชียร์ฮักแพงเห็นมานะออกมาก็ได้เชียร์มานะแล้วก็อีกหลายๆคนก็จะตามมาว่าโอ้ทุกคนน่ะน่ารักมีความสามัคคีกลมเกลียวกันให้นึกถึงเสมอๆว่าเฮามาเป็นหมอลำทุกมื้อนี้ อ่าเสียสละ การเรียนเสียสละความสุขส่วนตัวเสียสละวัยเด็กของเฮาวัยรุ่นของเฮามาสู่การทำมาหากินเพื่อยกระดับตัวเอง ฐานะครอบครัวให้ดีขึ้นตามฝันของเจ้าของเพราะฉะนั้น ทุกอย่างก็ มีที่ไปที่มาหาโอกาสให้เจ้าของเพราะว่าทุกคนคือ อ่า เป็นความหวังของครอบครัว เป็นความหวังของหมู่บ้านเด้ ออกมาแล้วสิโด่งสิดังบ่นั่นก็คือบุญวาสนา เพราะฉะนั้นภาพแห่งความประทับใจเหล่านี้ ก็ถือว่ามันดีต่อใจนะคะ ดีต่อใจอีกครั้งหนึ่ง เอ้า ทักทายเพียงแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่ ขอบคุณกำลังใจดีๆนะคะ เห็นภาพดีๆก็มาเว้าสู่กันฟังค่ะ สวัสดีค่ะ
ย้อนเป็นความหวังของหมู่บ้าน สิมาขี้คร้านบ่ได้เด เฮือนเก่าหลังน้อยเพเพ หลังคากะหัวอยู่บ่คุ้มฝน หากินสืบมือมันคือวิถีของคนจน อยู่ไม่ได้ก็ต้องทน ชีวิตดิ้นรนหวังส่งลูกเรียน คนเป็นบักอาย พอเติบใหญ่ทำไรไถนา หยุดการศึกษาหัวเจ้าไม่มาด้านการอ่านเขียน ใช้แรงเป็นหลักให้น้องสาวลาภาคเพียร ครอบครัวแค่หนึ่งได้เรียน ทางเลือกก็มีแค่นี้ จึงฝากความหวังทั้งหลายไว้ที่ลูกสาว ไปเด่นเป็นดาว สดใสแวววาวเต็มที่ ส่งให้เราเรียน ตั้งใจเอาไว้ให้ดี ครอบครัวต้องมี ปริญญาติดฝาบ้านเรา วันเวลาเปลี่ยน แบบไหนใจคนไม่เปลี่ยน มีโอกาสเรียน สู้ไปจะไม่อายเขา เธอคือที่หนึ่ง ทั้งบ้านและครอบครัวเรา กลับคืนที่เนา เอาปริญญามาฝากด้วยเด้อ จึงฝากความหวังทั้งหลายไว้ที่ลูกสาว ไปเด่นเป็นดาวสดใสแวววาวเต็มที่ ส่งให้เราเรียนตั้งใจเอาไว้ให้ดี ครอบครัวต้องมีปริญญาติดฟ้าบ้านเรา วันเวลาเปลี่ยน แบบไหนใจคนไม่เปลี่ยน มีโอกาสเรียนสู้ไปจะไม่อายเขา เธอคือที่หนึ่งทั้งบ้านและครอบครัวเรา กลับคืนที่เนาเอาปริญญามาฝากด้วย เด้อ